ดูเรื่อง Master Location กันต่อนะครับ Master Location เนี่ย <coughs> เอาละ อันนี้จะค่อนข้าง ไม่ค่อยซับซ้อนมากนะครับ ไม่ค่อยซับซ้อนมากนะครับ ตัว Location นะครับ สังเกต Location Type นะครับ เอาสังเกตง่ายๆก่อน มี view เหมือนเป็นบัญชีคุมนะครับ เป็น view มันเป็นแม่ของ Location อารมณ์ประมาณอาคาร A อาคาร B ที่เป็น parent นะครับ Transit Location นะครับ คู่นี้เอาไว้ย้ายของระหว่างคลังนะครับ เอาไว้ย้ายของระหว่างคลัง Vendor Location คือ location สมมุตินะครับ ที่ชื่อว่ามาจากภายนอกจาก vendor นะครับ เหมือนกันกับ customer location ครับ location สมมุติ ที่บอกว่าจะต้องไปส่งที่สถานที่ลูกค้านั้นนะครับ เป็นชื่อกลางๆ supplier กับ customer ชื่อกลางๆ เราไม่ได้ระบุว่าเป็นเฉพาะเจาะจงนะครับ ลูกค้ากบินบุรีอย่างเงี้ยครับ เราจะไม่ระบุแบบนั้นนะครับ เราจะระบุกลางๆ production location ก็คือโลใช้ในการผลิตเป็น virtual นะครับ เป็น virtual location procurement นะครับ เอาไว้ทำ automatic record rules พวกเติมของเต็มอัตโนมัติอะไรพวกนี้ครับ inventory adjustment location ไว้สำหรับ adjust stock นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ scrap นะครับ scrap นะครับ inventory loss คู่นี้นะครับ ก็คือทำให้ของหายนี่แหละ เสกได้หายได้นะครับ บัญชีไม่ชอบแต่คลังชอบนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธี จะเรียกอะไรดี location หลักๆ ดีกว่านะครับ location หลักๆ internal location นะครับ internal location เป็น location ที่สำหรับจัดเก็บสินค้า ผมใช้คำนี้นะสำหรับจัดเก็บสินค้า แต่ขึ้นอยู่กับ location นั้นนะครับ เช่น standard เนี่ย location stock เนี่ย มี parent เป็น WH นะครับ <coughs> parent เป็น WH หมายความว่า ถ้า location ไหนมีแม่เป็น WH ปริมาณ on hand ของ product นั้นจะนับ ไม่งงนะ WH คือตัวนี้ครับ location stock ก็คือ โลหลักที่ใช้สำหรับนับ on hand ผมใช้คำนี้นะ โลหลักที่ใช้สำหรับนับ on hand ก็คือ WH stock นะครับ โลหลักก็คือตัวนี้ ส่วนโล QC internal เนี่ย เป็น internal location เหมือนกันแต่แม่ไม่ใช่เป็น virtual location ฉะนั้นถ้าปริมาณสินค้าไหนที่อยู่ destination อยู่ที่ location นี้ไม่นับ stock นะครับ ไม่โชว์ on hand นะครับ ไม่โชว์ on hand นะ แต่ไว้ movement เพื่อตัดเพื่อรับอะไรพวกนี้ได้นะครับ เพื่อเสกอะไรพวกนี้นะครับ คราวนี้มาดูต่อ Customer Location ไม่มีอะไรเลยครับ Parent เป็น Partner เป็นสมมุติฐานขึ้นมานะครับ เป็น Type Customer นะครับ Type Vendor Type View Type Internal Type Customer Type Inventory Loss Type Procurement Production และ Transit นะครับ แปลง่ายๆ Vendor ก็ Supplier View Location คุม Internal เคลื่อนย้ายภายใน Customer ลูกค้า Inventory Loss Adjust Stock Procurement เสกระบบอัตโนมัตินะครับ ขึ้นให้ Record มีจะรับจะเบิกอะไรพวกนี้ Procurement จะ auto ขึ้นมา Production Location ผลิตนะครับ Transit เอาไว้ย้ายนะครับ ย้ายระหว่างคลัง โอเคนะครับ Master มีเท่านี้ที่ใช้มีแค่นี้ครับ มีนี่ มี Parent นะครับ ประเภท Owner ไม่ได้ใช้ครับ เป็น Scrap ไหมเป็น Return ไหมจุดๆๆอะไรพวกนี้ เป็น naming สมมติครับ <coughs> ปุ่มนี้จะไว้ดู stock ปุ่มนี้ไว้ดูสินค้าที่อยู่ สินค้าอะไรบ้างที่อยู่ที่นี่นะครับ Location ก็ประมาณนี้นะครับผมสร้างให้ดูอันหนึ่งนะครับ A101 <coughs> เป็น parent stock type internal จบ เราสร้าง location ชื่อ A101 จะย่อยต่อก็ได้นะครับ เป็นจะย่อยต่อก็ได้ เป็นลักษณะแม่กับลูกนะครับ แม่มีหลายลูก ลูกมีแม่เดียวนะครับ เป็นลักษณะนั้นนะครับ เพิ่มไปได้เรื่อยๆ คุณเพิ่ม internal คือคุณจะซอยย่อยสถานที่จัดเก็บ คุณเพิ่มที่เป็น virtual คุณจะทำนามสมมุติ location นั้นไว้เบิก หรือไว้รับจากอะไรพวกนี้นะครับ อย่างเช่นผมทำ QC เนี่ย เอา naming สมมุติว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างไปอยู่ที่ QC นะครับ เอาไว้ทำรายงานนะครับ โอเค เรื่องของ location ก็เท่านี้ครับ